สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตเย็นกันนะครับ เริ่มแรกครับให้เราเตรียมน้ำร้อนมานะครับ แล้วก็เปิดช็อกโกแลตออกมาครับ แล้วก็ ตักไปประมาณ สองช้อนครับ สองช้อนโต๊ะด้วยนะ สองช้อนโต๊ะครับ ครึ่งก็ได้ แล้วก็คนให้ช็อกโกแลตละลายนะครับ จากนั้นครับให้เราเติม ครีมเทียมครับไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตมันมีความหวานของมันอยู่แล้วนะฮะ คนให้ ครีมเทียมละลายนะครับ จากนั้นครับให้เรา เติมนมข้นหวานไปนะครับ ไหลช้าหน่อย เติมนมข้นหวานกับนมข้นจืดไปนะครับ นี้นมข้นหวานเนื่องจากนมข้นหวานมันไหลช้านะครับ ก็เลยใส่ไปอีกน้อย จากนั้นก็คนให้นมข้นหวานละลายนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมนมไปนิดนึงนมข้นจืดนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ช็อกโกแลตเย็นแล้วนะครับ ใส่ซอสช็อกโกแลตลงไปนิดนึงครับ ลงไปเลย พอแล้ว แค่นี้เราก็จะได้ผง ช็อกโกแลตเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่น้ำแข็งกันนะครับ นี้ก็ได้ตักน้ำแข็ง นะครับ ไปแล้วนะ เราก็จะ เทน้ำช็อกโกแลตที่เราชงไว้นะครับ ลงไปในแก้วน้ำแข็งเลยครับ จากนั้นโรยด้วยนมข้นจืดนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับช็อกโกแลตเย็นของเรานะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ